โดนแล้วโดนอีก ซงฮเยเคียว ถูกบูลลี่หุ่น ทั้งแบน ทั้งเตี้ย หนึ่งในฉากสำคัญของซีรีส์สุดฮอตอย่าง The Glory คือฉากที่ดงอึนรับบทโดยซงฮเยเคียว เปิดเผยรอยแผลเป็นหลายแห่งในร่างกายของเธอให้จูยอจอง รับบทโดยอีโดฮยอน ซึ่งเห็นเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสะเทือนอารมณ์และน่าเห็นใจอย่างมาก โดยซงฮเยเคียวเผยว่าเธอได้ใช้เวลาร่วมสองเดือนเพื่อคุมอาหารและรูปร่างให้ดูทรุดโทรมอันแสดงถึงความบอบช้ำจากการถูกรังแกทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อความสมจริงที่สุดในการรับบทนี้ แต่หลังจากฉากดังกล่าวออกฉายก็มิวายมีแฟนๆ บางส่วนในโซเชียลบูลลี่รูปร่างเธอซะอย่างนั้น ทั้งบอกว่าแบนเตี้ย รวมไปถึงบอกว่าเธอดูยังกับเด็กประถม แต่ก็มีแฟนคลับเข้ามาปกป้องและบอกว่านี่คือรูปร่างของคนที่อ่อนล้าและบอบช้ำเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นก็สมเหตุสมผลแล้ว แม้จะเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วน แต่ก็สงสารนักแสดงโดนบูลลี่ทั้งในจอและชีวิตจริง นอกจอกันเลยทีเดียว